โอ้ทีมงานดินด่วนครับดินด่วน สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม เอาเดี๋ยววันนี้มาชม
ว่ารู้สลับ control เลยตา
นี่นะ
บาท
<laughs> รถแมคโครโคมาสุครับผม
เอาเรื่อง
วันนี้
กำลังโน้เจียนะ
บาทสลับ control อยู่
หาคนขับได้แล้วครับผมแต่ว่า
ว่า ว่านุคือบอ บออะไรก็
control ไม่เหมือนกันเป็น
เลย
control โคมาสุครับผม
วิ่งกระลื่นเลยกระลื่น
บางคนไม่เคยขับ control นี้นี่ก็
ซึ่งจ้าอะไรกี่เถอะ
ขับยากเหมือนกันนะ
โปรคอนโทรลบ้านเลยไหมน่ะ
เห็นว่า
Control กับมุกเทส
เปลี่ยน control เป็นของแคทเนาะ
คือนี่ ผมก็ตรงนี้เลย
ก็รู้ โม มันจะช่วยเปลี่ยนแปลงแต่
โคมาสุ PC
หลักเต้
130 รุ่น 8 นะครับตัวนี้
ดูเต้
การเองนั่นแหละ
ใหม่
หลับอยู่ไหนบ่ตาจริง
สีใหม่เลยแจ๋วเลยครับ
หลับ แม่มันดูเด้
เจ้าโทษแต่เจียงให้ใหม่
แต่รถยังแรงอยู่เนาะ
เรื่องอยู่ที่ไหนได้
ยังขุดได้ดักได้อยู่
ถ้าคนทน ของแค่ไหนแค่
อ๋อไหนคนขับนี่บอกคนขับ
ไม่นี่น้องชายครับ ผมไปขับนู่นตักดินอยู่นู่นครับ
ไหนตักที่ไหน
ไอ้ บ้านโคกสะอาด
โคกสะอาดเอาขับของอะไรอ่ะ
ขับเล็กกว่านี้
เหรอ อ๋อ
สระคุณสระคุณโต
นี่คนขับ <laughs>
ของตะยัด ของตะยัดเนาะ
แต่
ครับ
ยัดกันทรมบ่
นี่ยัดนี่เลยครับ เจยัดนี่ครับ
อ๋อ
นอแรง นอแรงไหม
สีใหม่อะไรใหม่เลยครับช่วงล่างนี่ยังโอเคอยู่ครับผม control มันเป็น control ของโคมาสุเนาะ
จ้าทางลูกก็ไม่สดาย
นี่นะ จะขายซื้อใหม่อ่ะ
เดี๋ยวจ้าทางลูกสดาย
อ๋อ
นึกสดายเลย
เออ
น่าเป็นตาคันนี้ไปเดินทางอ้อยยัดดิ
ดูให้จะพอแต่ยุ่งมาได้ยุ่งมาได้มือ
แต่ ตามเลือก
ยุ่งมาได้มือคือตัวอ้อย ยัดคำตัวมือยาง
บาท
ยังก็ต้องรู้ให้บอก
บาทหน่อย
อ๋อมัน
บากาซานยี่
<coughs> เขารถนำเข้ามาบ่คันนี้
ต้องถาม
รถนำเข้าจากนอกบ่เนี่ย
มันได้เลย
ใช่พี่คนทุนมา
ยังก็มันเศร้าดิ
เป็นรถแบบนำเข้ามารถเก่าญี่ปุ่นอ่ะ
เวียนเธอกาเนี่ย
ต้องถามเสี่ยชาติครับผมแมคโครคันนี้
เวียน โอ้ยอยู่ที่สบายไอ้เนี่ยเคยพอระบุบ้าน บ้านอะไรก็ตายอยู่นะ
สวยสวยครับสวย
คือมาอยู่เนี่ย
เดี๋ยวต้องย้ายไปเปลี่ยน control ใหม่ครับเพราะว่า control ของโคมาสุนี่ผมก็ยังขับไม่เป็นเลยครับ แต่เครื่องยนต์เงียบมากครับ เครื่องยนต์เงียบมากตัวนี้ นี่ครับ แต่ช่วงล่างนี่ใหญ่มากครับผม roller กี่ลูกนี่7 roller 7 carrier 1ปา sprocket สเตอร์ใหญ่มากครับตัวนี้ ช่วงนี้เราดำมาวิ่งดินกับทีมงานเสี่ยชาติครับเสี่ยชาติ เอาดำวิ่งดินด้วยกันนี่แหละครับเดี๋ยวจะย้ายไป เปลี่ยน control ใหม่เอา control Cat ครับผม โอ้ทีมงานเสี่ยชาติครับผม เอาแมคโครขึ้นเทรลเลอร์แล้วครับ อ้าวลูกพี่ครับ ครับ ย้ายไปไหน
โอ้ไอ้ไปทำ control Cat
อ้าว ไปทำ control Cat บ่
เออ สักที่บ้านเจอการเลย แล้วเราต้องฟังมา น้องจำมาเฮ้ย มาต้องมา
แม่เสี่ยชาติ เจ้าของรถเกี่ยวไทยเซ็งครับมีแมคโครด้วยครับผม เทรลเลอร์ใหม่ครับผม ได้รีวิวไปหลายคลิปกันครับอันนี้ แม่แต่งซิ่งแต่งสวยครับ แต่งซิ่งแต่งสวยอยู่ อิซูซุร็อกกี้195ครับ ย้ายแมคโครไป สับ control ใหม่ครับ ใช้ control โกเบโก้ control Cat นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็น control เก่า control เดิม ดังเดิมครับ ตอนนี้เดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์แล้วครับผม ทีมงานเสี่ยชาติบุรีรัมย์ เพิ่งจัด รถเกี่ยวข้าวไทยเซ็งยนต์ 2021 ใหม่แกะกล่องครับ ปีนี้ได้1,000 กว่าไร่ครับผม เสร็จงานเกี่ยวข้าวแล้วก็จัดแมคโครมาอีกคันหนึ่ง แมคโครเดิมครับผม โคมาสุ PC 130 รุ่นน่าจะเป็น8ตัวนี้ อ๋อไอไปสับ control เป็นของแคท
เปลี่ยนสับใหม่
ปีนี้กี่ไร่เกี่ยวข้าว
ได้1,000 กว่า
1,000 กว่าไร่ไป เกี่ยวเลย
รถมาเยอะ
<laughs> ถ้ารถน้อยนี่เราน่าจะได้เยอะเนาะ
ครับ
ครับ
รถน้อยได้เยอะ
อันนี้ออกนานยังพี่
อันนี้ออกนานแล้วประมาณ ซื้อมามือสอง
อ๋อเห็นว่าพ่อว่าจะก่อว่าจะขายไหมเหรอ
หรือ ไม่ได้ขายหรอกไว้ใช้งานนี่แหละ
ไว้ใช้งานก่อนเนาะ อ๋อ แต่ว่าใช้งานดีนะ
ใช้งานดีเลย
ตักไวมาก
ครับเพื่อเป็นพันเที่ยวเลยยังไม่หมดเลยแถวนี้มีเยอะ เป็นคุดบอคุดอะไรยังมี
งานดีงานดีครับ
เยอะ
เอาไว้ใช้งานก่อสร้างเนาะแต่เดิมๆ ไป
เอาจับลูกเตี้ยมาเลย
เดี๋ยว แม่วิชาจัดเองเลยขับเองลูกน้องไปไหน
เอาลูกน้อง
เอาเดี๋ยวมาฟังเสียงแตรเสียงแม่ของเล่นของพี่กันหน่อย ได้เทเลอร์สวยมากครับ แม่แต่งไฟนี่ <laughs> ดังไหมล่ะ <laughs> โอ้ยลมแรงครับพี่น้อง <laughs> สงสัยฟิวขาด สุดจัดนะครับ <laughs> เอาแตรดังแล้ว โอ้ แม่แก้วแก้วครับแก้ว โอ้ทีมงานดินด่วนครับดินด่วน ไวครับไวมากครับ เทเลอร์สวยๆเลย เอาคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านที่เข้ามา ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวติดตามทีมงานนะครับผมหลังจากที่ไปทำ control มา เดี๋ยวสุดจัดขนาดไหนเดี๋ยวค่อยชมกันครับผม คลิปนี้ bye bye ครับผมขอบคุณมากครับ